สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2024 นะครับ วันนี้ Fear and Greed Index อยู่ที่ 90 จากเมื่อวานนี้ 86 90 เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เห็นมานานมาก ตลาดคริปโตเช้านี้ Market Cap อยู่ประมาณ 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ไม่ได้เห็นมานานมาก เปิดทีวีมามีแต่ข่าวที่พูดถึง Bitcoin พูดถึง Cryptocurrency เปิดมือถือมามีแต่คนพูดถึง XRP มีแต่คนถามผมเรื่อง XRP จะเข้าดีไหม ขายจะขายหมูหรือเปล่า หรือควรจะรอปรับฐานก่อน หรือว่าXRP จะไปเป้าหมายเท่าไหร่ใน bull market นี้ เพื่อนผมโทรมาถามบอก เอ้ย Bitcoin ขายดีหรือเปล่า ผมบอกเฮ้ยถือยาวไปเลยพี่ ถือยาวไปเลย 5 ปี 10 ปี 5 นาทีให้หลังไลน์มาบอกพี่ขายแล้วกลัวติดดอยนะครับ ตลาดที่ run เขาเรียกว่า run บน emotion emotion run high นะ ตอนนี้จิตใจแบบโห นิ่งไม่ได้เลย เดี๋ยวกราฟก็พุ่ง เดี๋ยวกราฟก็ลง เดี๋ยวก็มีข่าวนู้นข่าวนี้กาวนู้นกาวนี้เข้ามา ถามว่าตอนนี้ตลาดรออะไรนะตลาดเนี่ย ผมว่ารออยู่ 2 อย่าง อย่างที่ 1 คือ Gary Gensler ลาออกหรือไล่ออก อาจจะเกิดขึ้นก่อนลุงทรัมป์สาบานตนหรือหลังสาบานตนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยต้องมีแท่งเขียวแบบแท่งฉลอง แท่งแมวไม่อยู่หนูร่าเริง แล้วก็คำสัญญาที่ยิ่งใหญ่ของลุงทรัมป์คำสัญญาที่บอกว่าจะให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาถือ Bitcoin ไว้ในงบดุลของประเทศ ตรงนี้เป็นอะไรที่ทำให้หลายคนนึกภาพออกว่า Bitcoin ไปแตะ 200,000 ดอลลาร์ 500,000 ดอลลาร์ ล้านดอลลาร์ ตรงนี้ผมนึกภาพออกเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายท่านถามเข้ามาบอกพี่แผนมันจริงหรือเปล่า มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้มันไม่มี road map มันยังไม่มี step 1 2 3 4 สิ่งที่จับต้องได้ง่ายที่สุด หรือจับต้องได้มากที่สุด ก็คือร่างกฎหมายของคุณซินเตียลูเมสนักการเมืองสายเลือดบล็อกเชน แล้วก็เป็นคนที่ถือ Bitcoin ในร่างกฎหมายเนี่ยหรือเป็นการเสนอร่างกฎหมายเนี่ย เธอเขียนว่าเธออยากให้สหรัฐอเมริกาซื้อ 200,000 BTC ต่อปี เป็นระยะเวลา 5 ปี ให้ประเทศถือ 1 ล้าน Bitcoin ในเวลา 5 ปีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่สวย มันเป็นกาวที่แบบน่าดมมาก จะพูดให้ตื่นเต้นก็ได้ หรือจะพูดให้การ์ดไม่ตกก็ได้นะแต่ในคลิปนี้เราจะพูดให้การ์ดไม่ตก คือเรื่องนี้เพื่อนๆ ตอนนี้มันเป็นแค่การเสนอร่างกฎหมายนะซึ่งการเสนอเนี่ยมันต้องหาสปอนเซอร์ มันต้องหาคนสนับสนุนทั้ง Republican และ Democrat แน่นอนลุงทรัมป์สนับสนุนนะครับ และถึงแม้ ในสหรัฐอเมริกาอาจจะมีสสและสวเป็นฝั่ง Republican เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะผ่าน นะ มันจะมีอารมณ์ประเภทที่ว่า พอลุงทรัมป์สาบานตนปุ๊บ มีการดันร่างกฎหมายฉบับนี้มีข่าวว่าคนนี้ก็สนับสนุนคนนั้นก็สนับสนุน แต่มันก็จะมีข่าวที่ว่า มีคนไม่เห็นด้วยมีคนที่มองว่าเสี่ยงเกินไปมีคนที่มองว่าเฮ้ยเราต้องวิจัยเรื่องนี้ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะนี่เป็นการเดินหมากที่ถ้าพลาดเนี่ยประเทศจะพังได้ นะใช้เงินนึกภาพ1ล้าน BTC เนี่ยใช้เงินเท่าไหร่และสหรัฐอเมริกาไม่มีเงิน มีแต่หนี้สาธารณะ35ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ และสมมุติว่า มันผ่านสมมติมันผ่าน House หรือผ่านสสแล้วมันต้องไป Senate เกิดมันถูก Senate ตีกลับ Senate คือสวเกิดสวตีกลับ มันก็อาจจะมีฟัดที่บอกว่าเฮ้ย ร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่น่าจะผ่าน นะอาจจะเป็นขาลง แล้วก็วนไปแล้วก็วนมานะครับหรือตัวเลขที่เขาขอไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามเป้าอาจจะไม่ได้ถึง 200,000 BTC ต่อปีแต่ถึงไม่ถึง 200,000 เนี่ยต่อให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกา ซื้อ 1 BTC เนี่ยเพื่อน แท่งเขียวยกนิ้วที่ไม่ใช่นิ้วโป้งให้เจ้านายเนี่ยมันต้องเกิดขึ้น นะครับ ตรงเนี้ย ผมว่าใช้เวลาเป็นปีนะส่วนตัวผมมองว่าใช้เวลาเป็นปี ส่วนตัวลุ้นอย่างเดียวว่า ลุงทรัมป์หลังสาบานตนเสร็จเนี่ย แกยังจะมาพูดถึงเรื่องคริปโตอีกหรือเปล่านะช่วงแรกเนี่ยแกมีงานต้องทำในส่วนของ วิกฤตชายแดนเม็กซิโกอเมริกา มีในเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครนปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่แกต้องเคลียร์เนี่ยหลายอย่างเหลือเกิน แกจะยังมา หัวหกก้นขวิดกับพวกเราหรือเปล่า นะตรงนี้ต้องจับตา นะครับ และ ลุงทรัมป์อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะลุงทรัมป์เนี่ย หลายอย่างแกก็เปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนมุมมองของแกหรือแกอาจจะพูดอะไรที่ทำให้ตลาดคริปโตรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่ที่สัญญาไว้นี่ นะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมใจ นะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าทุกประเทศสุดท้ายและท้ายสุดทุกประเทศ ต้องถือ Bitcoin ผมเห็นภาพนั้นต้องถือ Bitcoin ไว้เป็น reserve ของประเทศยิ่งโดยเฉพาะประเทศที่มีหนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งเดียวที่จะ ขุดตัวเองออกมาจากจุดนั้น นะครับเพราะนั้น ตรงเนี้ย เราต้อง ดูกันวันต่อวัน นะแต่เป็นอะไรที่ผมจับตาแบบเรียกว่าทุกวันน่ะนะวันหนึ่งผมตามข่าววัน 4-5 ชั่วโมง ผมดูตลอดว่ามันมีความเคลื่อนไหวหรือเปล่าควรจะเอามาเล่าหรือเปล่ามันจะเป็นกาวที่ทำให้ คนใหม่แบบ เฮ้ยดีใจรีบซื้อแล้วติดดอยหรือเปล่า นะคำพูดเนี่ยผมระวังมาก อยากให้เพื่อนๆ ใจเย็นๆนะตอนนี้เราอยู่ใน bull market ปล่อยให้ bull market ทำงานให้เรา อย่าไปสนใจอะไรมากนะบางโปรเจกต์เนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอยู่ดีขึ้นมา 20-30% หรืออาจจะไม่ทำงานเลยก็ได้เขาอาจจะอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ นะหลายคนหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมเหรียญนี้ขึ้นทำไมเหรียญนี้ลงใน bull market เนี่ยจริงๆไม่ต้องมีเหตุผลมาก cycle มันมาแล้วนะเฟดลดดอกแล้วกำลังจะพิมพ์เงิน ทองจะขึ้นคริปโตจะขึ้นหลายอย่างจะขึ้นนะเราต้อง ใจเย็นๆเหมือนคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเต้นกับสถานการณ์เท่าไหร่เขาจะไม่ค่อย มาขึ้นลงกับสิ่งรอบตัวเท่าไหร่เขาจะเป็นเสาหลัก ท่ามกลางความโกลาหล นะครับ ก็ วันนี้คร่าวๆประมาณนี้หลังวิดีโอนี้ก็จะไปนอนจะออกห่างจากตลาดคริปโตวันหนึ่งนะอาจจะนอนเสร็จแล้วก็ไปเดินห้างไปเดินสวนสิริกิติ์เพื่อนๆก็เช่นกัน พักบ้างอะไรบ้าง นะถอนตัวเองออกมา ถอยออกมาไปเดินสวนไปทำนู่นทำนี่อย่าคริปโตทั้งวันทั้งคืน วันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม